สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง Papaya Secret วันนี้ก็มาพบกับแพนอีกแล้วนะคะ วันนี้แพนก็มีเรื่องราวประสบการณ์ที่จะนำมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้แพนต้องบอกก่อนนะคะ ต้องขออนุญาตที่จะอ่านโพยหรือว่าอ่าน list นะคะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยค่ะวันนี้นะคะแพนก็จะมาแชร์เรื่องราวนะคะ 17 สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาประเทศแคนาดานะคะ ค่ะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ ห้องน้ำที่ประเทศแคนาดาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ห้างสรรพสินค้าหรือว่าที่โรงพยาบาลหรือว่าที่ไหนก็ตามนะคะ คือจะไม่มีสายฉีดชำระให้เราค่ะ หรือเรียกง่ายๆอีกอย่างก็คือ ที่ฉีด ก้นนั่นเองค่ะ ค่ะที่นี่จะไม่มีให้เรานะคะ แม้แต่บ้านของเราเองก็ไม่มีค่ะ เราต้องสั่งซื้อออนไลน์จาก Amazon หรือว่าจากเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ค่ะข้อที่ 2 นะคะ เราสามารถที่จะดื่มน้ำจากก๊อกน้ำได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในห้องครัวหรือว่าในห้องน้ำหรือว่าที่ไหนก็ตามนะคะ ที่มีก๊อกน้ำนะคะ เราสามารถที่จะดื่มน้ำได้อย่างสบายใจนะคะ เพราะว่าน้ำ สะอาดมากนะคะ น้ำที่นี่นะคะ ค่ะข้อที่ 3 นะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องมี doctor family นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ก่อน ที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ยเราต้องโทรนัดคุณหมอก่อนใช่ไหมคะ ซึ่งคุณหมอคนนั้นก็คือคนที่เป็น doctor family ของครอบครัวของเรานะคะ หรือเรียกอีกอย่างก็คือคุณหมอประจำบ้านนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ที่จอดรถที่นี่นะคะ ไม่มีหลังคาค่ะ อย่าง ที่อยู่ตอนที่อยู่ไทยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นที่โลตัสหรือว่าที่แมคโครหรือว่าที่ไหนก็ตามเนี่ย เวลาที่อาจจะไปจอดรถที่ลานจอดรถใช่ไหมคะ ก็จะมีหลังคาใช่ไหมคะ แต่ที่นี่คือไม่มีหลังคาค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะคะ ค่ะข้อที่ 5 นะคะ ผู้คนส่วนใหญ่นะคะที่นี่นะคะ จะใช้บัตรเครดิตนะคะ ในการ จ่ายค่าสินค้านะคะ คนที่ใช้เงินสดเนี่ยจะมีส่วนน้อยมากเลยค่ะ อันนี้ เห็นเขาบอกว่าการที่ใช้บัตรเครดิตเนี่ย เพราะว่ามันจะมี ผลกับตอนที่เราซื้อบ้านหรือว่า ซื้อรถผ่อนอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือเขาจะดูว่าเรามีเครดิตความน่าเชื่อถือมากแค่ไหนค่ะ ค่ะ ผู้คนที่นี่ก็เลยใช้บัตรเครดิตกัน ค่ะ ค่ะข้อที่ 6 นะคะ เวลาที่เราเนี่ยเรียกรถ ambulance มานะคะ จะต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ถ้าเป็นที่ไทยก็คือฟรีใช่ไหมคะ ไม่ต้องเสียค่าอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ที่นี่คือต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ถ้าเราเป็นคนที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่แคนาดาใหม่ๆนะคะ หรือเรียกอย่างก็คือnewcomer หรือว่า new immigrant นะคะ เราจะมีสิทธิพิเศษเยอะมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเราสามารถที่จะเรียนภาษาอังกฤษได้ฟรี หรือว่าเรียนถ้าอยู่ในรัฐที่ต้องพูดภาษาฝรั่งเศสด้วยนะคะ เราต้องก็สามารถที่จะเรียนภาษาฝรั่งเศสฟรีนะคะ อย่างบางรัฐนี่ไม่แน่ใจว่ารัฐไหนนะคะ ก็คือมีค่าคล้ายๆกับเรียนภาษาไปด้วยแล้วก็ได้เงินไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่รัฐที่แพนอยู่คือไม่มีค่ะ แล้วค่ะ ก็คือเราสามารถเรียนภาษาได้ฟรีใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถเรียนโปรแกรมอื่นๆนะคะของimmigrant แต่ละแห่งเนี่ยค่ะได้ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ ก็คือในใบประวัติส่วนตัวนะคะ ตอนที่เราสมัครงานเนาะ ก็คือที่นี่นะคะเขาจะไม่ติดรูปของเจ้าของประวัติส่วนตัวนะคะ ไม่มีรูปติดแล้วก็ไม่มีอายุนะคะ เราจะไม่เขียนอายุของเราลงไปนะคะ แล้วอีกอย่างที่นี่คือเขาจะมี cover letter นะคะ หรือก็คือเรียกอีกอย่างก็คือเป็นจดหมายที่เราเนี่ยค่ะเขียนตอนที่สมัครงานนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะแสดงความตั้งใจในการที่สมัครงานกับบริษัทนั้นๆนะคะ ค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ เวลาที่เราซื้อบ้านหรือที่ดินนะคะของแคนาดานะคะ เราจะต้องมีทนายนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เพื่อทนายเนี่ยจะต้องจัดการเรื่องเอกสารต่างๆ ให้เรานะคะ ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเงี้ยค่ะ ค่ะ ข้อที่ 10 นะคะ รถยนต์ที่นั่งคนขับนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายค่ะ ที่ไทยจะอยู่ด้านขวาใช่ไหมคะ แต่ที่นี่คือจะอยู่ด้านซ้ายค่ะ ข้อ 11 นะคะ เวลาที่มีคนหายหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินนะคะ เกิดขึ้นนะคะ เขาก็จะมีข้อความส่งมาให้ส่งมาที่โทรศัพท์ของเราอัตโนมัตินะคะ ค่ะ ข้อ 12 นะคะ จะบอกเลยว่าประเทศแคนาดาเนี่ยสแกมเมอร์เยอะมากนะคะ เขาก็จะโทรมาอาจจะหลอกว่ามาจากที่นี่หรือว่าที่นั่นที่อาจจะหลอกว่ามาจากเขาเรียกว่าอะไรนะคะสถานีตำรวจหรือคือเขาจะมีวิธีการพูดกับเราคล้ายๆกับที่ไทยค่ะ แต่ที่นี่คือมีเยอะมากมีเกือบทุกวันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 13 นะคะ ที่นี่นะคะ ค่าฟันแพงมากค่ะ ถ้าคนไหนที่จะย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศแคนาดานะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องฟันหรือว่า ก็คือ ฟันคุดหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ ให้เราเนี่ยทำที่ประเทศไทยก่อนนะคะ จะประหยัดเยอะมาก เพราะว่าถ้ามาที่นี่ปุ๊บ ก็คือค่าทำฟันแพงมากค่ะ นอกจากว่าเราจะมีประกันนะคะ ก็จะช่วยได้บ้างค่ะ แต่ถ้าไม่มีประกันคือจ่ายเงินสดเองเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 14 นะคะ ข้อ 14 ที่นี่นะคะ เวลาที่เราไปทานอาหารที่ร้าน หรือว่าเวลาที่เราซื้อ ไปทำผมใช่ไหมคะ เข้าร้านทำผม คือเราจะต้องมีทิปให้กับ พนักงานด้วยนะคะ คือการให้ทิปเนี่ย คือจะบวกเข้าไปกับจำนวน ยอดอาหารหรือว่ายอดสินค้าที่เราต้องจ่ายนะคะ เราอาจจะ ให้ 10-15% นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 15 นะคะ ก็คือที่นี่นะคะ ค่าจอดรถแพงมากค่ะ อย่างบาง ถ้าสมมุติว่าเราได้มีโอกาสไปสถานที่ที่ไม่มีที่จอดรถใช่ไหมคะ เราก็ต้องหา ที่เช่ารถนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็น เราอาจจะคิดเป็น 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ก็แล้วแต่เราค่ะ ว่า เราก็ต้องดูว่าเราจะคิดว่าเราจะไปประมาณกี่ชั่วโมงนะคะ อย่างถ้าสมมติว่าเราจ่ายแค่ 1 ชั่วโมง แล้วเราอยู่เกินใช่ไหมคะ เราก็ต้องโดนค่าปรับอีกนะคะ ค่ะ ต่อไปข้อ 16 นะคะ ที่นี่นะคะ ตำรวจมาไวมากเลยค่ะ อย่างตอนนั้นเคยมีเกิดเหตุอยู่ข้างๆ ข้างบ้านนะคะเนาะ เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านนะคะ เขาทะเลาะกันเนาะ แล้วเราก็เลยแจ้งตำรวจไปเนี่ย เขาก็มาถึงที่เกิดเหตุนะคะ ไม่ถึง 5 นาทีเขาก็มาถึงเลยค่ะ ตำรวจมาไวมากค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 17 นะคะ ข้อ 17 ที่นี่นะคะ ค่าทำผมแพงมากเลยนะคะ อย่างของแพนเนี่ยทำสีตอนนั้นเนาะ ก็อยู่ที่ 265 ดอลลาร์นะคะ ก็ตกเป็นเงินไทยก็ 7,000 กว่าบาทนะคะ แค่ทำสีผมนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าร้านอื่นจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่เท่าที่ได้ยินมาก็คือร้านทำผมที่นี่คือแพงค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่แพนนำมาแชร์นะคะ ให้กับทุกคนในวันนี้นะคะ ก็คือ 17 สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ เกี่ยวกับประเทศแคนาดานะคะ ก็หวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบหรือว่ายังไงก็ อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับแพนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมทุกๆคลิปของแพนด้วยนะคะ ก็ขอให้วันนี้นะคะ เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ